อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่นิสสันกล้าท้าลุย 2 ครับ หน้ายูนิทาวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาลองรถ
นิสสันเทอร่า
นิสสันเทอร่าค่ะ
นิสสันเทอร่านะครับ โดยเขาจะมีด่านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เอียงนะครับโค้งเอียงด้วย 30 องศานะครับ
อ๋อ อันนี้คือโค้งเอียงอืมอ๋ออันนี้ขวา <laughs> โอ้โห เอียงนะฮะ
ยังเหมือนนอนเลย
เอียงนะฮะ ตอนนี้เอียง ดูนะครับ ให้ดูข้างนอกนะครับ
อ้าวพี่จะไปเทอร่ามันเสียว
เทอร่ามันสูงกว่าครับ
อย่างนี้ถ้าเราเปิดกระจกลงไปคือแบบ
โอ้โห มีคนมาถ่ายคลิป ให้ดูทางนี้นะโอ้โหเอียงมาก
เออ ดูผมดูผม
ผมต้องจับไหมเนี่ย ต้องจับเลยนะฮะ
ครับ
อื้อหือ
เหมือนเราจะนอนอยู่ถนนแล้ว
เทอร่า
สุดยอดมากเลย
แต่เทอร่ามันมันเอียงเยอะ
มันสูงกว่า
อืม อันนี้รถเหมือนจะแบบพลิกเลยอ่ะ
ใช่ครับเหมือน
แต่มันช่วงล่างมันดีใช่ไหม
ใช่ครับผมเรื่อง weight balance น้ำหนักช่วงล่างการเกาะถนนของเราเยอะครับ
อ๋อ ไอ้ด่านนี้ไม่ค่อยเสียวนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวด่านต่อไป ผมไม่ขอขึ้นด่านต่อไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะขึ้นแล้ว
โอ้ยไม่ได้ครับ มาด้วยกันละครับ
อ๋อ
พี่จะเสียวมากกว่านี้
ไอ้และไอ้ข้างๆมันโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเคครับพี่โอเคครับ
ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ
ความสูง 6 เมตรนะครับ ความชันอยู่ที่ 37 องศานะครับ
ครับ ความสูงหกเมตร โอ้ด่านนี้นะฮะ
ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็น
มาทำอะไรวะเนี่ย
จับจับมองโลกอยู่นี่
พร้อมนะครับ
ครับ
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ว้าว ว้าว
เฮ้ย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 
นอนเลยเจอล่ามันเสียวกว่าเยอะ
เฮ้ย ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับ
หายใจทั่วท้องไหมคะพี่
โอ้โห สูงมากฮะอ่ะ
ถ่ายวิว
อ่าต่อไปลงนะครับ
รอแป๊บนึงครับพักก่อนนะพักก่อนครับผมให้พักก่อน
พัก
พี่ไม่ต้องพักหรอกครับให้ผมเนี่ยพักก่อนครับ โอ้โหกล้าท้าลุยจริงๆครับ
สุดยอด สุดยอดนิสสันกล้าท้าลุย
โอ้โหนี่ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ผมบอกหรือยังครับว่าผมเป็นโรคหัวใจ โอ้โห
นิสสันกล้าท้าลุยสอง
สูงมากครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะ คันนั้นจะเป็นโฟ
โฟโฟเอ็กครับ
โฟเอ็กนะคะ
เออ
โฟโฟเอ็ก
อันนี้พี่ขับกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
นับไม่ถ้วนแล้วครับ
อ๋อโอเค เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมสั่นนะครับ ผมสั่นไว้โอ้โห
มากนะคะ
อุ้ย
เป็นตั้งแต่
ไม่แตะเบรกครับ
ค่ะ
โอเคพร้อมนะครับ
ไม่แตะเบรกคือลงจวดเหรอ
ปล่อยปล่อยลงเลยค่ะ
ลองปล่อยเลยครับรถเราจะมีระบบเบรกในพื้นที่ลาดชันครับ
อ๋อ
ปล่อยเท้าจากเบรกกันนะครับ ไม่ได้แตะเบรกนะครับ
ครับ แล้วผมต้องทำไงครับ
ไม่เป็นไรครับนั่งเฉยๆครับ
นั่งอยู่เฉยๆค่ะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
กี่รอบก็เสียวอยู่
โอ้โอ้โหโอ้โหสุดยอดมาก นิสสันนะครับ นิสสัน
เดี๋ยว
อ๋อ คือพอเราทิ้งตัวปุ๊บเนี่ย
คือ
มันมีระบบเบรกให้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับเซ็นเซอร์มันจะจับองศาการเอียงจับความเร็วพวกเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็จะสั่งเบรกล็อกครับผม
อืม อ่ะด่านนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้
ใจเย็นๆครับด่านนี้ไม่ต้องกลัวครับ
ด่านนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้โห อืม <laughs> ก็คือใครที่จะมาลองก็มาลองได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
จะต้องนั่ง
อืม แต่ต้องนั่ง
ต้องนั่ง
ยอดมากครับผม
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
โอ้จะ
ใจเย็นนะครับใช่
โอ้ เยี่ย
เออแต่อันนี้มันจะน่ากลัวกว่าโฟโฟเอ็กนะ
อ่าใช่ครับ มันจะดูมันจะดูน่ากลัวกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจตายตาย
ดูคนที่ให้ผมขึ้นมานะครับ นั่งยิ้มสบายใจอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> เออเรียบร้อยนะครับ
ร้อยครับเดี๋ยวผมถอยไปจอดที่เดิมนะครับไม่ยังไม่ต้องลงนะครับ
โอ้โห มันมากฮะ แต่ไอ้ที่น่ากลัวไอ้คือ ไอ้ข้างบนนะฮะ
ตอนลงใช่ไหมคะพี่
ใช่ตอนลงตอนขึ้นด้วยครับ ตอนขึ้นครับ โอ้โหนี่ฮะ เห็นนะฮะ รถมันจะเจิดขึ้นอย่างนั้น เดี๋ยวเนี่ยรถจะเจิดขึ้นอย่างนั้นนะฮะ สูงมาก โอ้โหนะฮะ ขึ้นมาสูงเลยนะฮะ โอ้โห ไอ้ดูอย่างนี้ดูสนุกเหมือนสนุกนะ ต้องขึ้นไปไปอยู่เองนะ
ใช่ครับ
เออ
เราเรามองดูแบบนี้เออมันไม่น่ากลัวแต่พอขึ้นแล้วแบบได้
ถ้าขึ้นเองนะ สุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวดูตอนลงนะ เดี๋ยวดูตอนลงนะ เขาก็คงจะพักเหมือนเราเมื่อกี้นะ
แต่เรามองแบบนี้มันแบบยึดลงเลยเนาะ
อืม
ใช่ครับ เดี๋ยวดูตอนลงก่อน
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
นะครับ
ก็คือตอนลงก็จะทิ้งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่แตะเบรกเหมือนกันครับ
อันนี้คือไม่แตะเบรกจะทิ้งลงแล้วมันจะหน่วงเองแหม่มีหยุดด้วยนะฮะ
หยุด หยุดไว้
มีหยุดชะงักด้วย โอ
ว้าว
้
ตอนไปอยู่ในนั้นคือแบบเสียวมากเลยเรียบร้อย
แจ่มเลยนะครับโอ้สี่ประตู
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
เรียบร้อยนะครับ ก็ ใครสนใจก็มาลองได้นะครับ โอเคครับผม